วันนี้เราจะมาบอกผลบอลกันนะครับ ว่าสรุปไทยลีกฤดูกาลนี้ ใครชนะ บ้างครับ จันทร์ที่ 20 มีนาครับ เวลาตี 2ครับ อังกฤษ แพ้ฮังการี 0-4 ครับ เยอรมนีชนะอิตาลี 5-2 ครับ เนเธอร์แลนด์ชนะเวลส์ 3-2 โปแลนด์แพ้เบลเยียม 0-1 ครับ กลุ่ม 3 นะครับ กลุ่ม 1 ครับ ยูเครน 1-1 กับไอซ์แลนด์ครับ บอสเนียและฮอน 3-2 กับฟินแลนด์ครับ โรมาเนียกับมอนเตเนโกร 0-3 ครับ ลักเซมเบิร์ก 2-2 หมู่เกาะแฟโร ตุรกี 2-0 ลิทัวเนีย ลิเตนไตน์ 0-2 ลัตเวีย นี่ของเดนมาร์กครับ ที่ 16 ครับ โอ้โห บุรีรัมย์ครับ จบฤดูกาลนี้มี 30 แข่ง 30 ชนะ 19 เสมอ 5 แพ้ 6 29 คะแนนมี 62 คะแนนครับ BG ปทุมยูไนเต็ด แข่ง 30 ชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 4 ยิง 25 ผลต่าง 60 คะแนนครับ 3 ทูแบงคอกครับ แข่ง 30 ชนะ 15 เสมอ 8 แพ้ 7 มี 53 คะแนนครับ เมืองทองอันดับ 4 ชนะแข่ง 30 ชนะ 13 แพ้เสมอ 10 แพ้ 7 มี 11 คะแนน ยิง 11 ประตู มี 49 คะแนนครับ เชียงรายอันดับ 5 ชนะ 13 เท่ากับเมืองทองครับ แต่แค่เสมอน้อยกว่าเมืองทองแค่ 2 นัดครับ 8 ครับ แพ้ 9 ลบ 2 47 ครับ หนองบัวพิชยะครับ จบฤดูกาลนี้แข่ง 30 ชนะ 13 แพ้ 8 ยิง 9 แพ้ 9 แพ้ลูกได้เสียประตู 7 มี 47 คะแนนครับ 7 ชลบุรี FC ครับ แข่ง 30 ชนะ 12 แพ้ 8 เสมอ 10 ยิงประตูได้เสีย 10 รวมคะแนน 44 คะแนนครับ การท่าเรือ FC ครับชนะแข่ง 30 นัด ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 13 ประตูได้เสีย 4 ลูกครับ 39 นะครับ อันดับ 9 นครราชสีมา แข่ง 30 ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 13 ลบ 14 มีอยู่ 37 คะแนนครับ ข้ามมาดูฝั่งน้องใหม่ของเราบ้างครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด แข่ง 30 ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 13 ลบ 13 37 เท่ากับนครราชสีมาครับ โปลิศเทโรแข่ง 30 ชนะ 8 เสมอ 13 แพ้ 9 ลบ 6 เหลือ 37 คะแนนครับ ราชบุรีมิตรผล FC แข่ง 30 นัดชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 12 ลบ 4 มี 36 คะแนนครับ พีทีประจวบ FC แข่ง 30 นัดชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 15 ลบ 15 เหลือ 31 คะแนนครับ มาดูที่โซนตกชั้นบ้างครับ สุพรรณบุรีครับฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานไม่ค่อยฟอร์มไม่ค่อยดีครับ เพราะไม่มีบินเนอร์ลิเก้ไม่มี บินเนอร์ลงนะครับเอริเก้ สุพรรณบุรีแข่ง 30 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 16 ลบ 14 30 คะแนนครับ สมุทรปราการครับแข่งนี่ตกชั้นกับเชียงใหม่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับแข่ง 30 ชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 14 ลบ 13 28 คะแนน เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ แข่ง 30 นัด ชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 19 ลบ 28 มีคะแนนอยู่ 19 คะแนนครับ ฟอร์มครับบุรีรัมย์ครับ แพ้เสมอเสมอชนะแพ้ครับ บีจีปทุมครับชนะ 4 นัดเลยนะครับ ส่วนแบงคอกชนะเสมอแพ้ ชนะชนะ ส่วนแบงคอกชนะ 3 นัดครับ และ SCG เมืองทองชนะเสมอชนะแพ้ชนะ ชนะแค่ 3 นัดครับ ส่วนเชียงรายครับพวกเขามีแค่ เกมแรกเขาก็แพ้แล้วครับ ไปแพ้ประจวบตั้งแต่3ไปแพ้แบงคอกนะครับ อันนี้ผลงานไม่ค่อยดีหน่อยครับแพ้เสมอเสมอชนะ หนองบัวครับน้องใหม่ครับ แพ้ชนะ เสมอแพ้ชนะ ชลบุรีครับฟอร์มค่อนข้างไม่ดีค่อนข้างไม่ดีแล้วครับ ชนะ2นัดแพ้2นัดเสมอ1นัดครับโอ้โห การท่าเรือ FC ครับ ชนะ2นัดแพ้3นัดเลยครับ นครราชสีมามาสด้า FC ครับ แพ้2นัดชนะ3นัด ขอนแก่นยูไนเต็ด เกมแรกเสมอเกมที่2ชนะ เกมที่3เสมอ เกมที่4ที่5แพ้ครับ โปลิศเทโรไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ โปลิศเทโรฟอร์มดีครับ ราชบุรีมิตรผล ชนะแพ้เสมอเสมอชนะ โอ้ตอนนี้ประจวบย่ำแย่แล้วครับแพ้ เกมแพ้4นัดเสมอ1นัดครับโอ้โห สุพรรณบุรี FC ครับ เสมอ1นัดแพ้3นัดชนะ1นัด สมุทรปราการครับแพ้3นัดชนะ2นัด ส่วนเชียงใหม่ FC ครับเสมอแพ้เสมอชนะแพ้ ดูผลครับ ครับของฤดูกาลนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวไปจบด้วยที่ไทยลีก2ครับ